สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับกราบสวัสดีมาบางโปนคุณลูกเนียนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่แหมขาวนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับรถครบสัญญาเช่ารถเลขไมล์น้อยครับรถผู้บริหารเลขไมล์น้อยสภาพดีนะครับ ลองปรึกษาเราได้ครับเรามีให้เลือกมากมายหลายรุ่นครับ หลายแบบการนำไปใช้นะครับ มากกว่า 2,500 คันนะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจรถรุ่นไหนทักทายสอบถามกันเข้ามาได้ครับ กระบะรีโว่4ประตูตัวไม่ยกสูง เลขไมล์ไม่เกิน 50,000 โลมีหลายร้อยคัน มากมายหลายร้อยคันเลยทีเดียว หารถทรงแบบไหนครับ รถมีมากมายหลายสิบคันนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 739,000 บาทนะครับ สนใจเข้ามาสอบถามข้อมูลดูก่อนได้นะครับ ดอกเบี้ย 2.99% นะครับ ให้นานสุด 7 ปี 84 งวดนะครับ ท่านใดหารถ 4x4 ไปใช้งานนะครับ ลองทักทายสอบถามกันเข้ามาได้ครับ มันมีให้เลือกมากมายหลายคันนะครับ รีโว่ 2.4 ครับแคปตัวไม่ยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับมีแครี่บอยครับ มีให้เลือกมากมายหลายสิบคันนะครับ นี่ครับสำหรับการนำไปใช้งานนะครับ กระบะรีโว่ 2.4 นะครับแคปตอนเดียว มีตู้แครี่บอยมีตู้ทึบนะครับ ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ตู้แห้งนะครับผมตู้สไลด์ข้างครับ เติมเป็นกระบะตอนเดียวช่วงยาวนะครับ ถอดกระบะออกแล้วก็ต่อตู้ทึบตู้สไลด์เข้าไปแทนนะครับ แล้วแต่การนำไปใช้งานนะครับถ้าท่านได้หารถประเภทนี้สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้ครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม โว้แคป 2.4 4x4 ก็มีครับ มีไม่เยอะครับรุ่นนี้นะครับมีแครี่บอยต่อมาให้นะครับ ราคานี้พร้อมแครี่บอยนะครับ ลองสอบถามกันเข้ามาดูก่อนได้ครับ ภาพสวยๆแบบนี้เลยครับ รถยนต์นั่งครับเรามีตัว Corolla Altis นะครับ 1.6G 1.8E ครับ พร้อมใช้งานนะครับ รถสภาพสวยๆเลขไมล์น้อยครับ เลขไมล์หลักไม่เกินแสนโลก็มีหลายร้อยคันครับ ในหารถรุ่นนี้ไปใช้งานนะครับสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะครับ สภาพสวยๆเช็คประวัติได้ทุกคันนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับ มีมากมายหลายคันให้ได้เลือกครับ ใจเข้ามาเลือกรถด้วยตัวเองก็ได้ครับ ติดต่อนัดหมายเข้ามาได้เลยครับที่หน้าโปรไฟล์ครับ เรามีรถให้เลือกหลายร้อยคันนะครับ รีโว่ 2.8 4x4 มีทั้งเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ออโต้ครับ เลขไมล์หลักไม่เกินแสนโล มีให้ได้เลือกอยู่หลายคันครับสำหรับการนำไปใช้งานนะครับ ท่านใดต้องการไปลุยครับ ต้องการสมรรถนะครับ ในการบุกป่าฝ่า ธุรกันดารนะครับ อุปสรรคในการขับขี่บนท้องถนนครับ พื้นที่ที่เข้าได้ยากครับ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ครับ 2.8 4x4 นะครับ มีหลายคันอยู่ครับ เครื่อง 3,000 ครับ เกียร์ธรรมดาปี 2018 นะครับ ก็ยังพอมีให้ได้เลือกนะครับ เหลือว่างอยู่อีก 5-6 คันนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ เลขไมล์ไม่เกินแสนโลครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.99% 6 ปี 72 งวดครับ สำหรับท่านที่มีเครดิตนะครับ ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้รถเหลือน้อยแล้วครับ ให้สิทธิ์คนที่จองก่อนเท่านั้นครับ ท่านใดต้องการก็ทักทาย เข้ามาได้ครับ อื่นนะครับ ถ้าต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดรุ่นปีนะครับ เลขไมล์ คันไหนรุ่นไหนก็สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวจะค้นหาจากไฟล์ Excel ให้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนำรถไปใช้งานนะครับ รถครบสัญญาเช่าเลขไมล์น้อยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ตรงเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจกดเลือกเป็นรายการโปรดให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณมากครับสำหรับทุกๆยอดไลค์นะครับ ทุกยอดการเคาะหน้าจอให้นะครับ ทุกยอดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับเพิ่งติดตามเข้ามาครั้งแรกๆนะครับ โอกาสหน้าว่ากันใหม่นะครับ จริงๆผมไลฟ์แทบทุกวันครับ วันนี้นะ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดินทางกลับบ้านครับ เย็นแล้วนะครับ เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันครับ หลายๆรุ่นหลายๆคันต้องการข้อมูลรถคันไหน สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ครับ แจ้งเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ครับผม วันนี้สมควรแก่เวลาแล้ว ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ กลับบ้านกันครับ